สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ กับครูอิ๋วคนนี้คนเดิมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูอิ๋วก็มีความรู้มาฝากเด็กๆอีกเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับความรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งการพูดนี้นะคะจะหมายถึงการถ่ายทอดความรู้ ความต้องการ ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ประสบการณ์อื่นๆ จากผู้พูดไปถึงผู้ฟังนะคะ ผ่านถ้อยคำ โดยมีน้ำเสียง สีหน้า แววตา และกิริยาท่าทางประกอบการพูดด้วยก็ได้นะคะ เพื่อให้ผู้ฟังรับรู้และเกิดการตอบสนองได้ตรงจุดที่ผู้พูดต้องการค่ะ ซึ่งหัวข้อที่คุณครูนำมาในวันนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การแนะนำตนเองนะคะ สอง การแนะนำสถานที่ในโรงเรียน สาม การแนะนำเชิญชวนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในด้านต่างๆ สี่ การเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน และ ห้า การพูดในโอกาสต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการแนะนำตนเองกันก่อนนะคะ การแนะนำตนเองนะคะ การแนะนำตนเองต้องใช้คำพูดที่สุภาพ ใช้ประโยคสื่อสารที่กระชับชัดเจน เหมาะสมกับผู้ฟังนะคะ ซึ่งหลักในการพูดแนะนำตนเองมีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ กล่าวทักทายด้วยคำสวัสดีค่ะ ซึ่งสำหรับผู้หญิง และสวัสดีครับ ซึ่งสำหรับผู้ชายนะคะ ใช้คำสรรพนามแทนตนเองนะคะ ผู้ชายจะใช้คำว่า ผม กระผม ส่วนผู้หญิงจะใช้คำว่า ฉัน หรือดิฉันก็ได้ค่ะ ในบางครั้งนะคะ อาจจะใช้สรรพนามแทนตัวเอง เช่น ชื่อตนเอง หรือคำว่าหนู ในโอกาสแนะนำตัวไม่เป็นทางการนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูมารยาทในการแนะนำตนเองนะคะ มารยาทในการแนะนำตนเองนะคะ ยืนตรง หน้าตายิ้มแย้ม ไม่แคะ แกะ เกานะคะ ล้วงกระเป๋าขณะพูด ทักทายผู้ฟังก่อนพูด พูดดังฟังชัดด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ไม่พูดเร็วหรือช้าเกินไปนะคะ พูดออกเสียงคำควบกล้ำรอเรือ ลอลิง ให้ถูกต้องชัดเจนนะคะ และมองผู้ฟังขณะพูดด้วยนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าภาพสองภาพนี้ ภาพใดที่มีมารยาทในการแนะนำตัวคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างเกี่ยวกับการแนะนำตนเองนะคะ ซึ่งคุณครูก็มีตัวอย่างมาฝากเด็กๆนะคะ ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเลยนะคะ เราไปดูผู้หญิงกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพอใจอารมณ์ดี ชื่อเล่นยิ้มค่ะ ดิฉันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนก่อวิทยาค่ะ ส่วนผู้ชายนะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมานะขยันยิ่ง ชื่อเล่นคิวครับ ผมกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนก่อวิทยาครับ อันนี้คือตัวอย่างเกี่ยวกับการแนะนำตนเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแนะนำสถานที่ในโรงเรียนกันค่ะ ซึ่งการแนะนำสถานที่ในโรงเรียนนี้นะคะ เป็นการพูดเพื่อแนะนำรายละเอียดของสถานที่ต่างๆของโรงเรียนนะคะ ให้ผู้ฟังเข้าใจประวัติความเป็นมาหรือความสำคัญของสถานที่นั้นๆนะคะ ภายในโรงเรียนนั่นเองนะคะ เช่น ห้องเรียน อาคารเรียน โรงอาหาร ห้องสมุด ห้องพยาบาล และห้องศิลปะค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างเกี่ยวกับการแนะนำสถานที่กันนะคะ ซึ่งในภาพนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณในห้องสมุดนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูจะพูดเกี่ยวกับ การแนะนำสถานที่นะคะ ทุกท่านคะ สถานที่นี้ เป็นห้องสมุดของโรงเรียน ห้องสมุดเป็นสถานที่ค้นคว้าหาความรู้จากหนังสือต่างๆ ซึ่งห้องสมุดของเราจะเปิดเวลา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเกี่ยวกับการแนะนำสถานที่ในโรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ การแนะนำเชิญชวนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในด้านต่างๆค่ะ ซึ่งการแนะนำเชิญชวนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในด้านต่างๆนะคะ เป็นการพูด เพื่อเผยแพร่ความรู้ ชักชวนให้ผู้ฟังเห็นประโยชน์ในสิ่งที่พูด และเกิดความรู้คล้อยตามนะคะ ผู้พูดต้องพูดอย่างละเอียด มีเหตุผล และยกตัวอย่างประกอบเพื่อให้ได้ความครบถ้วนนะคะ ผู้ฟังจะได้เข้าใจและนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ได้ถูกต้องค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างเกี่ยวกับการแนะนำเชิญชวนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะคะในด้านต่างๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ ระยะนี้ถ้าเราติดตามข่าวทั่วโลกจะทราบว่ามีการแพร่ระบาด โควิด สิบเก้า ที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากมายอย่างน่าตกใจ นอกจากการได้รับวัคซีนและยังคงไม่เพียงพอ สิ่งที่ต้องตระหนักและจะป้องกัน การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ ถ้าจำเป็นต้องเดินทางออกนอกสถานที่โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรทำดังนี้ค่ะ อันนี้คือ ห้า วิธีป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ สวมหน้ากากอนามัย ขั้นตอนที่สอง ล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ค่ะ ขั้นตอนที่สาม อยู่ห่างจากผู้อื่น สอง เมตร ขั้นตอนที่สี่ ใช้ช้อนส้อมของตนเองนะคะ และขั้นตอนที่ห้านะคะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุก ด้วยความร้อนสูงค่ะ ต่อไปนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูหัวข้อเรื่องการเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันกันค่ะ การเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนเองนะคะ ผู้พูดจะต้องมีความเชื่อมั่นในตนเอง รู้จักการเรียบเรียงลำดับความสำคัญ และสรุปความของเรื่องที่เล่า เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจนะคะ ไม่พูดซ้ำวกไปวนมานะคะ ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ใช้คำแทนชื่อผู้ที่ถูกกล่าวถึงให้เหมาะสมนะคะ เช่น ใช้คำว่าท่าน แทนผู้ใหญ่ ใช้คำว่าเขา แทนเพื่อน และใช้คำว่ามัน แทนสัตว์ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับการเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันกันค่ะ ในหัวข้อเรื่อง เข้าค่ายลูกเสือนะคะ ประสบการณ์ของฉันคือการเข้าค่ายพักแรม ทำให้ฉันได้รู้อะไรมากมายที่ฉันไม่รู้ เช่น การกางเต็นท์ การดูดาว ว่าเป็นดาวอะไร และมันทำให้ฉันรู้ว่าการอยู่ร่วมกันมันต้องรักและสามัคคีกัน ถึงมันจะลำบากแค่ไหน ซึ่งเขาได้เขียนต่อว่า การใช้ชีวิตในป่าตอนแรก ฉันรู้สึกกลัว พออยู่ร่วมกันมากๆ ทำให้ความกลัวของฉันหายไป ซึ่งเธอก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับการทดสอบว่า การทดสอบกำลังใจมันทำให้ฉันกล้ามากขึ้น ทุกครั้งที่ทำไปทั้งหมด ฉันรู้สึกประทับใจ และเป็นประสบการณ์ที่ดีของฉัน อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะที่เขาได้เล่าเกี่ยวกับ ในชีวิตประจำวันของเขานะคะ ในการเข้าค่ายลูกเสือค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการพูดในโอกาสต่างๆนะคะ ซึ่งลักษณะในการพูดที่ดีนะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ พูดตรงประเด็นหรือหัวข้อนะคะ ข้อที่สอง มีน้ำเสียงเป็นธรรมชาติ ไม่ดังหรือค่อยเกินไป มีจังหวะการเว้นระยะ การทอดเสียง และท่าทางที่เหมาะสม ข้อที่สามนะคะ ใช้ภาษาพูดได้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ข้อที่สี่ ลำดับเหตุการณ์และแสดงความคิดเห็นให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ห้า มีมารยาทในการพูด ซึ่งมารยาทในการพูดนี้นะคะ ไม่พูดแทรกผู้อื่นนะคะ ต่อไปนะคะ พูดชัดถ้อยชัดคำนะคะ ได้อย่างทั่วถึงค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ด สังเกตปฏิกิริยาของผู้ฟัง และรู้จักปรับปรุงวิธีการพูดให้ผู้ฟังสนใจอยู่ตลอดเวลานะคะ ในบางครั้งที่เราพูดไป ผู้ฟังอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ เราต้องคิดวิธีแก้ไขให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกอยากฟังตลอดเวลาค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่แปด ใช้เวลาการพูดให้เหมาะสมกับเรื่องที่พูดและกลุ่มผู้ฟังค่ะ ข้อที่เก้านะคะ การแต่งกาย แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ เพื่อช่วยเสริมบุคลิกภาพของผู้พูดให้น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูโอกาสในการพูดกันนะคะ ซึ่งโอกาสในการพูดจะมีทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะจะเป็นการพูดขอร้องนะคะ ซึ่งการพูดขอร้องนี้นะคะ ควรมีคำว่าโปรด กรุณา ช่วยนะคะ และไม่ควรลืมคำว่าขอบใจ ขอบคุณ หรือขอบพระคุณให้เหมาะสมด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง การพูดทักทาย ซึ่งการพูดทักทายนี้นะคะ จะกล่าวด้วยคำว่า สวัสดี หากทักทายผู้ใหญ่ควรมีคำว่าค่ะ หรือครับ ต่อท้ายนะคะ พร้อมทั้งยกมือไหว้ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม การกล่าวขอบคุณ ซึ่งการกล่าวขอบคุณนี้นะคะ จะกล่าวเมื่อได้รับความช่วยเหลือ การเอื้อเฟื้อ และแสดงไมตรีจิตจากผู้อื่นค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ การกล่าวขอโทษ การกล่าวขอโทษนี้นะคะ จะกล่าวเมื่อทำผิดพลาดจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ หรือไม่สามารถทำตามความประสงค์ของผู้อื่นได้ค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ การพูดปฏิเสธ ซึ่งการพูดปฏิเสธนี้นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ การชวนไปทำสิ่งที่ตนไม่อยากทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การชวนไปทำสิ่งที่ไม่ปลอดภัยหรือไม่เหมาะสมนะคะ ควรปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่ชัดเจน ทั้งท่าทาง คำพูด และน้ำเสียงค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือการพูดซักถามนะคะ ซึ่งการพูดซักถามนี้นะคะ ไม่ควรถามในเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น หรือถามในเรื่องที่ทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจนะคะ และหากซักถามเพื่อต้องการคำตอบที่มีประโยชน์ต่อตนเองนะคะ อย่าลืมกล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบใจ หรือขอบพระคุณด้วยนะคะ ตามความเหมาะสมเลยค่ะ ไปกันบ้างคะ เมื่อสักครู่เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันกันไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งจะมีทั้งการแนะนำตนเอง การแนะนำสถานที่ในโรงเรียน ซึ่งจะมีทั้งการแนะนำตนเอง การแนะนำสถานที่ในโรงเรียน การแนะนำเชิญชวนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในด้านต่างๆ การเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน และการพูดในโอกาสต่างๆค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูการบ้านในวันนี้นะคะ การบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูจะไม่ให้นักเรียนเขียนแล้วนะคะ แต่จะเป็นการแนะนำตนเองนะคะ ในรูปแบบการอัดคลิปส่งคุณครูนะคะ ซึ่งการแนะนำตนเองนี้นะเด็กๆสามารถนำเอาสิ่งที่คุณครูได้สอนไปมาใช้ได้นะคะ หรือเด็กๆสามารถเพิ่มเติมเนื้อหาที่จะพูดได้นะคะ ซึ่งในการพูดนี้นะคะ เราต้องใช้คำที่สุภาพนะคะ และใช้ประโยคสื่อสารที่กระชับชัดเจนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอพอเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ